สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนครับผมวันนี้มาเปิดวิดีโอที่นี่ครับผมตลาดกลางศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดตลาดใหม่เลยนะครับผมนี่วันนี้มีเหตุจำเป็นต้องมาเขาเปิดโซนใหม่ครับผมเปิดโซนใหม่เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้างครับผมที่นี่คือศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ครับผมที่นี่เขตตลิ่งชันครับผมอยู่ถนนเส้นพระเทพครับผม ใครสนใจผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาชมได้นะครับผมนอกจากดอกไม้แล้วมีอะไรขายอีกเดี๋ยวผมจะพาไปชม สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนครับผมวันนี้ผมมาที่ศูนย์กลางการขายดอกไม้ของเขตตลิ่งชันนะครับที่นี่กรุงเทพมหานครอยู่ตรงถนนเส้นพระเทพหรือถนนที่วิ่งจากโรงพยาบาลศิริราชที่จะไปเขตนครปฐมพุทธมณฑลสาย2อะไรเนี่ยนะตรงนี้เป็นตลาดกลางที่เขาขายดอกไม้เยอะมากเยอะจนแบบว่าคุณอยากได้ดอกไม้ประเภทไหนมีให้เลือกทุกสไตล์ใครจะจัดงานจัดกิจกรรมอะไรมาซื้อที่นี่ที่นี่ราคาย่อมเยา นอกจากดอกไม้แล้วยังมีอีกอย่างนะที่นี่เขาเปิดศูนย์อาหารวันนี้วันแรกเปิดศูนย์อาหารเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมว่าดอกไม้ผลไม้และอาหารที่นี่มีบริการให้เราเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยนะครับที่นี่ที่จอดรถไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะไม่พอเปิด 24 ชั่วโมงเข้าไปชมกันครับผมข้างในมีอะไร เริ่มต้นด้านหน้าก็จะมี CJ นะครับ CJ สะดวกสบายที่โอ้โถงโคตรใหญ่ที่นี่ด้านหน้าเลยนะเข้ามา ก็จะเป็นโซนด้านในแล้วเข้าไปชม ข้างในเลยว่ามีอะไรกันบ้างอันนี้ด้านหน้าเลยก็จะเป็นดอกไม้สดดอกไม้แห้งจัดช่อ งานรับปริญญางานแต่งงานงานของวันงานวันเกิดงานอะไรต่างๆได้มาโซนด้านหน้านี่นะครับ ว้าว อันนี้โซนดอกไม้สด เอ้ยไม่ใช่ดอกไม้ปลอมเอ้ยดอกไม้แห้งเรียกว่าดอกไม้แห้ง ไม่ได้ขี้เล ราคา200 300 400 500 600พันกว่า 2-3 พันเยอะแยะครับผม อันนี้โซนด้านหน้า อันนี้เป็นโซนด้านซ้ายเป็นซอย2อันนี้ซอย2แต่ละซอยเขาจะแบ่งโซนมั้งไม่แน่ใจเหมือนเขาจะแบ่งโซนไม่ได้แบ่งโซน อันนี้เป็นโซนดอกไม้สด โอ้ยบายสี อย่างงาม ซอย2มันมีหลายอาคารมากๆจะมีโซนอาคารด้านที่1อันนี้นะอันนี้ก็จะใหญ่โตโถงมากโคตรใหญ่อะ ใหญ่มาก อันนี้ ผมว่าริมนี้น่าจะเป็นโซนเกี่ยวกับพวงมาลัย ดอกไม้สดแล้วก็บายสี อันนี้ลอยกระทงแน่เลยเตรียมการลอยกระทง อันนี้ เกี่ยวกับ วัตถุมงคลของไหว้ ดอกบัว นี่หยวกกล้วย10 บาท นี่น่าจะเป็นเครื่องสังฆภัณฑ์ เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ เดี๋ยวผมจะเดินสุดเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกแล้วผมเดินกลับมาอีกซอยหนึ่ง ตรงนี้ซอย2เฮ้ยดาวเรือง เป็นล้านล้านครับ ดาวเรืองเยอะมาก เขาปลูกจากที่ไหนมันได้เยอะขนาดนี้แล้วมีทุกวัน มีทั้งวันมีทั้งคืนนะ ไม่ใช่มีแค่ช่วงเช้าอย่างเดียวนะมีทั้งวันมีทั้งคืนที่เนี่ย ว้าเยอะว่ะดาวเรือง ยังไม่สุดนู้นอีก อย่างเยอะอย่างเยอะ นี่ ใครจะเอาไปทำกิจกรรมอะไรนี่ได้เลยนะ อย่างเยอะ อันนี้เป็นอาคารแรกด้านนอกถัดจากนี้ไปก็จะเป็นโซนของผลไม้เดี๋ยวผมจะออกไปด้านนอกใหม่เริ่มต้นซอยใหม่ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะเข้าจาก โซนทางด้านจากถนนเข้ามานะจากถนนเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เข้ามาตรงเลยอันนี้คือซอย5ซอย5โซนนี้เป็นพวงมาลัย พวงมาลัยนั่งร้อยกันสดๆพวงใหญ่ๆเลย20 บาท50 บาทอุ้ย50 บาทก็ยังงาม ขอถ่ายวีดีโอหน่อยนะครับ50 บาทอย่างงาม50 บาท20 บาท เฮ้ยอันนี้งาม อันนี้งามสะพรั่งครับ20 บาท อันนี้120 บาท ใบสีนี่ผมว่า วันหนึ่งนี่เขาผลิตกันเป็นหมื่นอันนะผมว่าทั้งหมดเนี่ย ช่อดอกไม้ครับ50 บาท อันนี้น่าจะใช้สำหรับตั้งโต๊ะงามๆ เป็นโอเอซิสอยู่ข้างล่างนะ20 บาท ดอกบัวเฮ้ยช่ออย่างนี้80 บาท80 บาทนี่ได้ทั้งพานเลยนะ งาม พวงมาลัย 25 บาท 50 บาท เว้ยแถวบ้านผมอย่างเงี้ยหลักร้อยเลยนะเนี่ย ไม่ใช่หลักหลายๆร้อยเลยนะที่นี่50 บาท ดอกไม้กำ กล้วยไม้อันนี้กล้วยไม้ กำละ15 บาท มีกำละ10 บาทด้วยแต่น่าจะหมด ช่อดอกไม้ ดอกกุหลาบ400ครับผม500ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ ชื่อร้าน อันนี้เตรียมลอยกระทงแน่เลยเทียน ช่อละ200 บาท ดอกกุหลาบสีขาว อันนี้50 บาท ถ้าจะตัดสินใจซื้อนะผมว่าไม่ได้อย่างเดียวละ <laughs> คนที่จะมาซื้อดอกไม้ผมคาดว่าไม่ได้อย่างเดียวอ่ะคงจะได้ต่อเนื่องอ่ะ900 บาท พันพุ่มเป็นรูปพญานาค900 บาท ที่นี่เขาเป็นศูนย์รวม นักประดิษฐ์ดอกไม้จริงๆนะเยอะแยะมาก อันนี้เป็นดอกไม้ช่อละ อันนี้ดอกไม้กำ ชื่อดอกว่าอะไรผมก็ไม่ถนัดด้านดอกไม้อะ เฮ้ย20 บาท20 บาทนี่คืออันนี้นะ20 บาท ใครที่ชอบดอกไม้ผมว่ามาที่นี่นี่มีบานปลายอะไม่ได้อย่างเดียวแล้ว ว้าว นี่ดอกไม้จริงเนี่ย ดอกกล้วยไม้ครับ กำละ13 บาท13 บาท กำละ8 บาทพี่น้อง20 บาท10 บาท เฮ้ย อย่างเยอะ สุดแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปซอยต่อไป ครั้งนี้ผมจะมาเดินในซอยสุดท้าย ซอยสุดท้ายนี้พิเศษมากพิเศษมากเดี๋ยวดูนี่ อย่างนี้เยอะมากนะที่เป็นถ้วยพลาสติกเล็กๆแล้วก็ใส่โอเอซิสแล้วก็เอาดอกไม้จัดช่อ20 บาทครับผม20 บาท อันนี้เป็นห้องแอร์เลยนะ เป็นดอกไม้ที่อยู่ในห้องแอร์ ผมว่าน่าจะแพงน่าจะเป็นดอกไม้ที่มาจากต่างประเทศหรือยังไง อยู่ในห้องแอร์ควบคุมอุณหภูมิเปิดแอร์17 องศาแล้วไปอยู่บ้านเรามันจะไม่เสียหรอวะ เปิดแอร์17 องศา อันนี้3 อันร้อย 3 อันร้อยกับ ช่อดอกไม้แบบนี้ แล้วก็นี่เฮ้ยเขาขายในห้องแอร์เลยนะเป็นดอกไม้อะไรวะ ซอยนี้จะเป็นซอยที่มีอุปกรณ์ในการจัดช่อดอกไม้พวกกระดาษห่อริบบิ้นโบ ของสวยงามอันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นดอกไม้ปลอมดอกไม้ปลอม ก็สวยงามดีอุ้ยอันนี้ แจ่ม นี่อยู่ในห้องแอร์นะไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยเปิดพัดลมด้วยนะเปิดพัดลมด้วยห้องแอร์ด้วย อันนี้ก็ขายในห้องแอร์เหมือนกัน เฮ้ยดอกไม้อยู่ในห้องแอร์แล้วไปอยู่บ้านเราอะบ้านเราไม่ได้อยู่แอร์ ตาม จัดงานจัดกิจกรรม นี่ใส่ตู้เย็นเลยเนี่ย นึกว่าขายเครื่องดื่ม ใส่ดอกไม้ โหนี่กล้วยไม้ เพิ่งมาส่งเฮ้ยวันหนึ่งเขาขายได้ไม่น้อยนะเนี่ย ไปไม่หมด นี่มาถึงอุปกรณ์ละ พวกโบ ขายส่งนะเลยนะจัดชงจัดช่อพวกนี้ อันนี้ก็อุปกรณ์ที่เอาไปจัด ขายราคาส่ง โหลแจกัน โอ้มีให้เลือกหลากหลายครับ
แล้วกี่เส้นเล็กเหรอ ห้าครับ เออเอา
เยอะแยะเยอะแยะ เฮ้ยตะโกนตะกร้ากระเช้า อันนี้เป็นกระดาษที่ใช้ห่อ เฮ้ยมีให้เลือกเยอะ เยอะมาก อันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดช่อก็มีหลากหลายว่ะ เดี๋ยวถัดจากนี้ไปก็จะเป็นโซนผลไม้เดี๋ยวเดินไปดูโซนผลไม้อันนี้ก็เป็นโซนผลไม้อันนี้ขายในห้องแอร์เลยนะเนี่ย เฮ้ยราคาหนักอยู่ ราคาก็หนักอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็น VIP โอ้ยกล้วยแม่งใหญ่ๆอ่ะ กล้วยหอม ถ้าเทียบกับมือผมเนี่ยไง มือผมเก็บภาพแทบไม่หมดในกล้อง ใหญ่มาก ก็ราคาย่อมเยานะไอ้ฝั่งนี้ย่อมเยาในห้องแอร์เนี่ยค่อนข้างจะราคาหนักๆมานี่ ผลไม้ เฮ้ยราคาถูก มีถูกมีแพงมีถูกมีแพงแล้วแต่เกรดแล้วกันว่างั้น แต่กล้วยหอมลูกโคตรใหญ่อ่ะ กล้วยหอม ด้านขวานี่ก็จะเป็นโซนอาหารที่เขาเปิดใหม่วันนี้และวันแรกเลยนะโซนอาหารเดี๋ยวเข้าไปชมเราชมผลไม้ก่อน ว้าว อยากกินอะไร อยากกินอะไร ผมว่ามีขายแทบทุกอย่าง เยอะเยอะ ใครอยากไปเยี่ยมผู้ป่วย นะพร้อมเลยผมว่าเนี่ยตั้งแต่ดอกไม้เยี่ยมผู้ป่วยผลไม้ไปเยี่ยมผู้ป่วยหรือญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะเฮ้ยมาที่นี่ผมว่าครบ มาที่นี่ครบ แล้วเราก็มาเติมพลังด้วยศูนย์อาหารของเขาเลยนะเดี๋ยวเราไปชมศูนย์อาหาร นี่กำลังจัดร้านกันเลยแต่จะบอกว่าที่นี่มีขาย24 ชั่วโมงนะ24 ชั่วโมงนี่เขามีของขายอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมอยู่ประมาณสัก10 โมงเช้า ผมเคยมากลางคืนก็เคยมานะกลางคืนก็เคยมากลางวันก็เคยมา มีขายตลอด24 ชั่วโมงที่นี่นี่มีโซนผักผลไม้ต่างหากมีผักด้วย ร้านขายผัก จำหน่ายผักทุกชนิดวะ อุปะ มันคือตลาดเว้ย อันนี้อะไร นี่ตอนนี้พิธีเปิดกำลังเริ่มแล้ว
และก็ทราบมานะครับว่า
เปิดโซนใหม่ของตลาด
ขณะนี้มีการขยายถนนนะครับ
เป็นพิธีเปิด
การจราจรจะ
ของตลาด ที่เขากำลังจะเปิดโซนใหม่ของตลาด
รอบนอก
เดียว
ในการ
ส่งตรงมาตลาดสามชุกสุพรรณบุรีมาลงตรงนี้เลยนะ
ดอกไม้
อันนี้อาหารทะเลนี่
ใช้บริการได้อย่าง
โซนอาหารมีร้านค้าจำหน่ายแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งทานได้เลย ไปชมกัน ย่างร้านอะไรวะเนี่ยขายอะไรวะ
ก้าวเดินพระพุทธมนต์
ยำกับแก้ม
ปัก560วันนี้ก็มีท่านผู้กอง จะเห็นเลยนะครับว่า ในพิธีเปิด ตามด้วยรอยยิ้มสถานที่ดอกไม้
ร้านขายข้าวสารก็มาครับผมเช้าผลไม้ 700 800 500 รวมไปจนถึง 2,000 ร้านนี้ใหญ่มาก ขนมถ้วย
สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับต้องการรับ
อโยธยาก็มาครับ ผลไม้ของอยุธยา ตลาดอยุธยา
เลิศรสจากพื้นที่ต่างๆ
มีให้ชิมฟรีด้วยนะ
ต่างจังหวัดนะครับที่ มีชื่อเสียง ขณะนี้ ครับ ได้เวลา จะได้เริ่มพิธีนะครับจะได้ไปดีแล้วนะครับขอเรียนเชิญมาบริเวณมุมกุศลเจริญพุทธมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์ นะครับ พระผม เจริญพุทธมนต์ที่เปิดพุทธ
ร้านจำหน่ายผักผลไม้เขาก็ดูดีนะครับ เนื้อสัตว์อะไรเขาก็จัดได้แบบ ผมว่ามันดูสะอาดสะอ้านดี ดีกว่าตลาดสดอะเรียกว่ามันสะอาดสะอ้านกว่าเยอะเลย อากาศถ่ายเทได้ดีครับผมว่ามาไม่ร้อนมากนะสักเท่าไหร่ ดู การจัดโซนจัด พื้นที่ขายไข่ก็มีขายไข่
คือแม่บทของการ ประพฤติ
ร้านนี้ก็จำหน่ายอาหารทะเลสดในการปรุงใหม่เลยนะ ปรุงหน้าร้านเลย ซื้อหน้าร้านตรงนี้เลย แล้วสามารถนำมารับประทานที่โต๊ะเก้าอี้ได้เลยนะครับ เป็นไงพัดลมตัวอย่างใหญ่ครับผม เก้าอี้ที่นั่งเยอะแยะครับผม เย็นสบายไม่ร้อน แล้วผมก็จัดไปครับน้ำเต้าหู้ ทอดมัน แล้วก็ยังมี ปลาตั้งโก กับ อะไรวะ สังขยา ชิมกันเลยครับ อร่อย ดูหิวอ่ะ <laughs> อร่อยอร่อยใช่ เชิญชวนตลาดดอกไม้ มาซื้อดอกไม้มาหาของกินมาหาผลไม้ไม่เสียหลายที่เดินทางมารับประกันว่ามีที่จอดแน่นอน มาตอนไหนก็ได้ครับซึ่ง24 ชั่วโมง คุณมาเนี่ยที่จอดรถไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีผมยืนยันว่ามีที่จอดรถแน่นอน แต่ว่าในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงเทศกาลปีใหม่เทศกาลอะไรที่มันใช้ดอกไม้เยอะๆนะวันมงวันแม่อะไรอย่างเงี้ย รถจะเยอะมากที่จอดรถอ่ะ 2,000 คันบวกๆ <laughs> ไม่พอก็มีรถวิ่งเข้าวิ่งออกวนไปวนมาเรียกว่าที่นี่มีความคึกคักมากในช่วงเทศกาลแต่วันธรรมดาก็มีจำหน่ายทุกวันเชิญชวนที่นี่ตลาดกลางดอกไม้ ลืมชื่อ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปให้ดูมานะครับมานะครับโอเคขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณมากที่รับติดตามนะครับตอนนี้ขอกินปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ก่อนนี่น้ำเต้าหู้เขาแพ็กเกจเท่ว่ะเคยแถวบ้านเราก็มีแต่น้ำเต้าหู้ที่เป็นแพ็กเกจแบบใส่ถุงใช่ไหมมัดจุกใช่ไหมนี่ใส่ขวด VIP โคตรๆครับผมกินก่อนสวัสดี
สนับสนุนวิดีโอโดย ร้านชานมคนนนท์กาแฟโบราณเนสกาแฟ ชาไทย ชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆ ติดต่อ 0891613521